สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบสาวกอหญ้าหาข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไปดูเรื่องของน้ำตาลนั่นเองครับน้ำตาลทรายขาดตลาดทำห้างค้าส่งปลีกภูธรร้อนระอุโรงงานไม่มีขายเพิ่มให้ ก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ห้างค้าส่งค้าปลีกภูธรหลายจังหวัดร้อนระอุน้ำตาลทรายเริ่มขาดตลาดหลังมีข่าวจะปรับราคาสี่บาทต่อกิโลกรัมทำให้เกิดการกักตุนกันทั่วประเทศด้านชาวไร่อ้อยเผยปริมาณน้ำตาลในประเทศยังเหลือใช้ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่อาจมีการลักลอบไปขายประเทศเพื่อนบ้านได้ราคาที่สูงถึง ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่า แม้ว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ได้เบรกการปรับขึ้นราคาน้ำตาลทราย สี่ บาทต่อกิโลกรัมโดยมีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการซึ่งมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเรียกประชุมด่วนและมีมติกำหนดให้น้ำตาลทรายกลับมาเป็นสินค้าควบคุมตามพรบว่าด้วยสินค้าและบริการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยกำหนดราคาจำหน่ายหน้าโรงงานน้ำตาลทรายขาวที่ สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัมและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมและควบคุมราคาขายปลีกน้ำตาลทรายขาว ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมพร้อมควบคุมการส่งออกน้ำตาลทรายตั้งแต่ หนึ่ง ตันหรือ พัน กิโลกรัมขึ้นไปแต่น้ำตาลทรายก็เริ่มขาดตลาดแล้วนั่นเองครับ ผู้สื่อข่าวก็ได้สำรวจห้างค้าปลีกในหลายจังหวัดทั่วทุกภาคพบว่าห้างค้าปลีกหลายแห่งเริ่มประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำตาลทรายบางห้างก็ยังมีขายแต่จำกัดการซื้อโดยเฉพาะภาคอีสานและภาคใต้เนื่องจากตั้งแต่มีข่าวว่าจะมีการปรับราคาน้ำตาลทรายขึ้นถึง สี่ บาททำให้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาร้านค้าประชาชนทั่วไปต่างแห่ไปซื้อน้ำตาลทรายไปตุนไว้จำนวนมากทำให้หลายห้างร้านค้าส่งและค้าปลีกน้ำตาลหมดลงอย่างรวดเร็วนั่นเองและเมื่อห้าง ค้าส่งค้าปลีกโทรไปสอบถามโรงงานน้ำตาลและยี่ปั๊วที่ซื้อกันประจำเพื่อขอซื้อน้ำตาลเพิ่มจากข้อตกลงที่ขายกันปกตินั่นเองครับโดยได้รับการแจ้งว่าไม่มีน้ำตาลขายเพิ่มให้อีกแล้วส่งผลให้ประชาชนหลายจังหวัดที่ต้อง ทำอาหารทำขนมขายเริ่มได้รับความเดือดร้อนนั่นเองครับมาดูนายธีรชัยแสนแก้วประธานชมรมชาวไร่อ้อยภาคอีสานกล่าวว่าน้ำตาลไม่ได้ขาดแคลนโรงงานมีการขายปกติเพราะว่ามีการแบ่งกันไว้แล้วแต่จะต้องนำมาขายตลาดภายในประเทศประมาณ ยี่สิบห้า ล้านกระสอบต่อปีก่อนลอยตัวได้กันน้ำตาลไว้ให้ผู้บริโภคภายในประเทศจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และโรงงานน้ำตาลจะเปิดหีบฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้แล้วแต่มีความเป็นไปได้ว่าในเมื่อ น้ำตาลตลาดภายในประเทศถูกแต่ประเทศเพื่อนบ้านกินน้ำตาลราคาที่แพงกว่าที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนั้น อาจจะมีขบวนการซื้อน้ำตาลทรายภายในประเทศแล้วลักลอบนำไปขายในชายแดน เพื่อขายได้ให้ประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐบริเวณด่านชายแดนต้องควบคุมดูแลให้ได้นั่นเองครับ การที่ครม.มีมติข้อเสนอของกระทรวงพาณิชย์ให้น้ำตาลทรายกลับมาเป็นสินค้าควบคุมตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไม่ปรับราคาตามมติของคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกน.ถือเป็นการทำลายพรบอ้อยและน้ำตาลทรายถอยหลังเข้าคลองเวลาราคาน้ำตาลโลกลดลงรัฐบาลบอกให้ปล่อยลอยตัวเสรีแต่เวลาน้ำตาลตลาดโลกขึ้นราคารัฐบาลมาควบคุมตอนนี้ชาวไร่มีต้นทุนค่าปุ๋ยค่าพลังงานทุกอย่างปรับตัวสูงขึ้น แต่เวลาสินค้าที่ใช้วัตถุดิบน้ำตาลขอขึ้นราคาบอกต้นทุนสูงกระทรวงพาณิชย์ยอมให้ปรับราคาขึ้นนายธีรชัยแสนแก้วประธานชมรมชาวไร่อ้อยภาคอีสานได้กล่าวไว้เช่นนี้นี่เองครับนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำตาลของเรานี่เองครับว่าจะไม่ค่อยหวานซะแล้วนั่นเองครับเพราะว่ารัฐบาลที่พลาดแล้วที่มาควบคุมราคาน้ำตาลนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ